Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนนะวันนี้มาเจอกับผมนะครับผมช่องคอบบ้า Channel นะครับวันนี้ก็ มีอันนี้นะผม มาหนึ่งหนึ่งกับพี่ชายนะผม มาหนึ่งหนึ่งกับพี่ชายนะครับผม มาหนึ่งหนึ่งกับพี่ชายนะ ขออภัยในเสียงแปลกๆด้วยนะครับพอดีผมไม่สบายนะครับผม พอดีผมไม่สบายนะครับ วันนี้ผมมาเล่นตัวแฟนนะ วันนี้ผมมาเล่นตัวแฟนนะครับผม วันนี้ผมมาเล่นตัวแฟนนะครับผม เฮ้ยเสียหมวกนี่หว่า โอ้ไม่โดนหัวเลยทุกคน หัวแตกทุกคนโอ้ เม็ดเดียว เราจะไม่ เราจะไม่เล่นปืนอื่นนะผมเราจะเล่นลูกซองกันก่อนนะผม โอ้ยผมไม่ได้ลูกนั่งตั้งวงนานแล้ว โอ้อัดตัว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  ตัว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  โอ้ย ไปขึ้นฟ้าเลยทุกคน เฮ้ยกดปุ่มกดไม่ติดอะ ปุ่มมันใหญ่เกินมั้ง เออปุ่มใหญ่เกินกดไม่ติด หัวแตกทุกคน หัวแตกทุกคนโอ้ โอ้ทุกคน อ๋อนะเรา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 จะเอาลูกซองแบบ เราจะเอาลูกซองแบบ โอเคทุกคน ผมยังทำไม่ได้อะ มากันในไอวอลใหม่นะผมไอวอลบุยาบุยา เออดีสุดดีสุด เฮ้ยโอ๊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 ยเปลี่ยนปืนผิด เออ โอ้เม็ดเดียว เม็ดเดียวทุกคนพี่ผมเอาจริงแล้วอะพี่ผมเอาจริงแล้วทุกคน <laughs> เม็ดเดียวรู้เรื่องเลย พี่ผมเอาจริงแล้วทุกคน เราจะไม่เป็นการข้ามหน้าข้ามตาไปนะทุกคนนะ กดมันกดไม่ค่อยติดแล้วทุกคน เพราะผมปรับไว้ร้อยหมดไง skin แอร์ล็อกไม่มีด้วยทุกคน อย่าหน่วงสิทุกคน โอ้อัดตัว โอ้ไอโวไปไกลเลยอะทุกคน ขอแบบโป้งเดียวเม็ดเดียวได้เป้าขอโป้งเม็ดเดียวเม็ดเดียวได้เป้า โอ้ อัดตัวล้วนๆ อัดตัวล้วนๆเลยทุกคน ขอเม็ดเดียวได้เปล่า ขอเม็ดเดียวได้เปล่าทุกคน ขอเม็ดเดียวได้เปล่าทุกคน โอ้เม็ดเดียวจริงๆด้วยทุกคน ไม่ได้จัดฉากหรือไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะทุกคนนะ คือแบบผมก็บอกให้พี่เขามาหนึ่งหนึ่งกับผมอัดคลิปนะผม แต่คือไม่ได้จัดฉากไว้ผมยิงหัวอะไรแบบนี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด แชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผม พี่ผมไปไหนแล้วทุกคน เขาจะตะเกียบแบบนี้ไม่ได้แล้วทุกคน โอ้เป็นเดียวอ่ะทุกคน โอ้โห โอ้มันหมุนเช้าทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้ดันแรงรหัสผมเลยนะผม ตอนนี้ผมมาดันแรงให้รหัสแฟนอยู่นะผม โอ้ย ปัญญาก่อนทุกคนนะแต่ไม่เป็น เดี๋ยวค่อยฝึก ต้องฝึก ต้องฝึกก่อน โอ้ โอ้ตอนนี้ไม่ไหวอะทุกคน อัดตัว ไม่ไหวอะทุกคนอัดตัวตอนเนี้ย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวทุกคนอัดตัวไม่ไหวเลยไม่เฟี้ยวเลย มันไอ้นี่เกินมันหันลำบากอะทุกคน จะเต้นเฉยเลยโอ้เกินไปบางที มันมีท่าอะไรให้เต้นมันไม่มีเลย เป้ง มันทำได้ปะเนี่ย แดบแดบเป้ง ท่านี้เหรอ โอ้ไอโว เฮ้ย โอ้ยิงหัวเม็ดเดียวอีกแล้วทุกคน เศร้าใจ เศร้าใจจุงเบย <coughs> มันไม่ค่อยถนัดอะข้างบนอะเอาจริงๆผมไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่เลยนะหัวบนนั้นอะ มัน ติดยากมั้งเพราะผมยังฝึกไม่พอไม่รู้ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ พี่เขานะเอาเรื่องไม่ใช่ผม ผมยังใจร้อนอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน ใจร้อนในการเข้านะทุกคนนะ โอ้เป็นหวัด ช่วงนี้ฝนตกก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะผม เฮ้ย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  เออลืมซื้อหมวกนี่หว่า ลืมซื้อหมวกนี่หว่าทุกคน อีกวินเดียวอ่ะทุกคน มันก็ตึงๆอยู่นะทุกคนนะมันก็ตึงๆอยู่นะทุกคนนะโอ้โหตังหมื่นเจ็ด มันก็ตึงๆอยู่นะทุกคนนะ โอ้พี่ผมมาทางไหนวะนะ หมวกยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะทุกคน โอ้จบเกิน มางี้สิพี่ชายมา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  ไม่มียาแล้วทุกคน อัดตัวก็ต้องยอมแล้วแต่ว่าเนี่ย โอ้ย โอ้สังหารเม็ดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ใจฉันเดียวได้เวลาที่ฉันนั้นขาดเธอ ก็เอาเรื่องอยู่นะกับพี่ชายคนเนี้ยอย่างตึงอะผมบอกเลยเอาตาเนี้ยเราจะไม่ลืมซื้อหมวกเด็ดขาด เพราะเราลืมซื้อหมวกมาสองตาติดแล้วนะทุกคน เราลืมซื้อหมวกมาสองตาแล้วทุกคน ยิงได้ก่อนมาอยู่นี้ โอ้พี่ขึ้นไปทำไมข้างบนนะพี่ โอ้พี่ขึ้นไปทำไมข้างบนน่ะพี่เขายิงกันข้างล่างเออโหไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้หกสี่แล้วทุกคน เราจะยอมไม่ได้แล้วนะทุกคน เม็ดเดียวรู้เรื่อง พี่ผมเล่นเนินนะทุกคน พี่ผมเล่นเนินนะทุกคน แป๊บนึงนะทุกคนนะ <coughs> เฮ้ยลูกซองแล้วทุกคน การในวอลระยะไกลทุกคน เม็ดเดียวทุกคน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบ กดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับผม คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร รอติดตามนะครับผม วันนี้ขอลาไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ
I'm so in love with you. Leaning, I'm so in love with you.